เพื่อนๆขอกันเข้ามากับพรมแดนที่สั้นที่สุดในโลก แล้วมันจะสั้นขนาดไหน เรียกได้ว่าคุณไม่เคยรู้มาก่อนอย่างแน่นอน เดาไม่ถูกกันเลยทีเดียวแหละ งั้นวันนี้ SPY มี 10 อันดับประเทศที่มีพรมแดนที่สั้นที่สุดในโลก สั้นขนาดนี้เรียกพรมแดนได้แล้วครับลูกพี่ จะเป็นประเทศไหนมาดูกัน อันดับที่ 1 สเปนกับโมร็อกโก มีความยาวพรมแดนแค่ 74 เมตร เดิมทีที่ตั้งตรงนี้เป็นเกาะของโจรสลัด แต่ก็ได้กลายมาเป็นดินแดนของสเปนตั้งแต่ปี 1508 โดยเกาะนี้มีพรมแดนที่สั้นที่สุดในโลก ระหว่างประเทศสเปนและโมร็อกโก มีความยาวแค่ 74 เมตร และพื้นที่ของสเปนคือฐานทัพของสเปน มีนายทหารประจำการอยู่กว่า 60 นาย 2. ประเทศบอตสวานาและแซมเบีย โดยพื้นที่แห่งนี้มันตั้งอยู่บนแม่น้ำแซมบีซี ถูกกั้นโดยส่วนเล็กๆของสะพาน โดยมีความยาวแค่ 157 เมตรเท่านั้นอันดับที่ 3 เบลเยียมและเนเธอร์แลนด์วงรอบที่เล็กที่สุดใน 30 วงบนชายแดนเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม ซึ่งมันเป็นผลมาจากความจงรักภักดีในยุคกลางของยุโรป สืบทอดกันมาจนกลายเป็นสนธิสัญญาดินแดนใหม่ และมันก็มีความยาวแค่ 206 เมตรเท่านั้น 4. ประเทศอาร์เจนตินาและปารากวัย โดยเกาะเหล่านี้มีความยาวแค่ 300 เมตร ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในแม่น้ำปารานาของประเทศอาร์เจนตินา และอยู่บริเวณประเทศปารากวัย ซึ่งปารากวัยก็เป็นเจ้าของแม่น้ำปารานา ก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยของอาร์เจนตินาตั้งอยู่ โดยความยาวนั้นมันยังไม่แน่ชัด เนื่องจากว่าบางปีความยาวมันก็ยาวขึ้น เพราะว่าทรายที่ทับถมกันมา บางปีความยาวก็ลดลง 5. ซาอุดิอาระเบียกับบาเรน โดยสถานที่แห่งนี้เป็นเกาะเทียมที่สร้างขึ้นไว้เป็นที่ทำการและสำนักงานศุลกากรกลางทาง นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสวนสาธารณะ มัสยิด ร้านอาหาร มีแบ็คโนโดตั้งสองที่แน่ บนความยาวกว่า 303 เมตร อันดับที่ 6 สวีเดนและฟินแลนด์ พรมแดนที่ติดกันนี้มันถูกตั้งอยู่ที่เกาะที่เรียกว่ามาเกตตั้งอยู่ใจกลางน่านน้ำสากลในอ่าวบอทเนีย เดิมทีมีพรมแดนความยาวแค่ 105 เมตร แต่ก็ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่เมื่อปี 1985 ทำให้เส้นแบ่งประเทศจากที่ตรงๆก็กลายเป็นโค้งงอเพราะประภาคารของฟินแลนด์ที่สร้างโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็เลยทำให้ความยาวมันขยายยาวขึ้น อันดับที่ 7 เยอรมนีและเบลเยียม พื้นที่อันเล็กน้อยส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในส่วนของตรงกลางนั้นมันคือประเทศเยอรมนี ส่วนวงรอบๆคือประเทศเบลเยียม ซึ่งที่มาที่ไปที่ทำให้ดินแดนเยอรมนีมันไปอยู่กระตึงหนึ่งของเบลเยียมนั้นก็เป็นเพราะว่าเบลเยียมได้รับการชดเชยในสงครามเมื่อปี 1945 เยอรมนีมอบดินแดนให้กับเบลเยียม แต่เบลเยียมไม่สนใจพื้นที่ดังกล่าว สนใจพื้นที่รอบนอก ซึ่งเป็นทางรถไฟตัดผ่านเท่านั้น จึงทำให้เบลเยียมขอแค่พื้นที่รอบๆ พื้นที่ตรงนั้นไม่ต้องการ ก็เลยส่งผลกลายมาเป็นพื้นที่ของเยอรมนีมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 8 อาเซอร์ไบจานและอัลเบเนีย โดยพื้นที่ 2 จุดนั้นเป็นพื้นที่ของประเทศอาเซอร์ไบจานที่ไปตั้งอยู่ในประเทศอัลเบเนีย ซึ่งสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าในอดีตอัลเบเนียเข้าร่วมกับสหภาพโซเวียต ก็เลยต้องจัดสรรที่ดินเพื่อประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจตั้งแต่ปี 1920 แต่ทว่าหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลาย ก็มีการแบ่งดินแดนใหม่ จึงเกิดเขตแดนแปลกๆแบบนี้ขึ้นมา อันดับที่ 9 ประเทศไซปรัสและสหราชอาณาจักร เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าที่เกาะไซปรัสนั้นมีดินแดนของสหราชอาณาจักรตั้งอยู่ โดยดินแดนนั้นเรียกว่าดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร ซึ่งก็ได้มีฐานทัพของอังกฤษนี่แหละ มีการจัดการโดยกองทัพของสหราชอาณาจักร หรือนั่นก็คือกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรจัดการอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ซึ่งก็ได้มีความยาวกว่า 933 เมตร อันดับที่ 10 โครเอเชียและสโลวาเนีย เป็นพรมแดนที่แปลกๆระหว่างโครเอเชียและสโลวาเนีย มีความยาวประมาณ 991 เมตร ถึงแม้ว่าบางที่จะเป็นของสโลวาเนีย แต่ผู้คนบริเวณนั้นก็ยังใช้ภาษาโครเอเชีย ก็คล้ายๆกับไทยที่ถึงแม้บางพื้นที่จะเป็นเขตแดนของไทย แต่ว่าภาษาที่ใช้ก็คือภาษาเพื่อนบ้าน เป็นกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ทำตามคำขอไปเป็นที่เรียบร้อย และอยากให้ SPY ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆด้วยล่ะ เพื่อคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคลิปใหม่ของ SPY ก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ